สวัสดีครับ ใน EP นี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการสร้างดีไซน์ของ Canva เพื่อนำมาใช้งานในการสร้างสื่อต่างๆ โดยผม กิตตินันท์ ขันธุปัทม์นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สาขา เทคโนโลยีการศึกษา และ computer ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่หน้าแรกของ Canva จากนั้นให้เราดูที่แท็บเมนูค้นหา ก็จะมีตัวเลือกดีไซน์ต่างๆของ Canva มากมาย ตามที่แสดงในหน้าจอเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างไฟล์อินโฟกราฟิกนะครับ ให้เราคลิกที่ไอคอนจุด3จุดหรือเพิ่มเติมนะครับ เมื่อคลิกแล้วเราจะเห็นหัวข้อใหม่ๆ จากนั้นคลิกที่อินโฟกราฟิก เมื่อเราคลิกแล้วเบราว์เซอร์จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งในเบื้องต้นจะเป็น Blank Project ซึ่งเราสามารถออกแบบผลงานทั้งหมดเองได้ หรือจะเลือกเทมเพลตต่างๆ มาแก้ไขก็ได้ ซึ่งในส่วนของเทมเพลตผมจะได้อธิบายในลำดับต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องมือต่างๆ และฟังก์ชันของ Canva นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ในส่วนแรกจะเป็นเมนูไฟล์ เมื่อเราสร้างไฟล์ใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนรูปแบบจากอินโฟกราฟิกเป็นดีไซน์อื่นๆ ให้คลิกที่เมนูไฟล์ด้านบนขวา จากนั้นคลิกที่สร้างดีไซน์ใหม่ เราก็จะสามารถเปลี่ยนไฟล์ที่ได้โดยไม่ต้องออกไปหน้าแรกได้เลยนะครับ ในส่วนของอินโฟกราฟิกนั้น Canva จะกำหนดขนาดตายตัวมาให้ หากเราต้องการปรับเปลี่ยนขนาด หรือการจัดแนวตั้งแนวนอนของอินโฟกราฟิก เราจะต้องสมัครเป็นแบบโปรก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ ในกรณีที่เราพิมพ์ผิดหรือเคลื่อนย้าย Object ผิด เราสามารถคลิกที่ลูกศร Undo Redo ที่ด้านบนได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ต่อมาจะเป็นส่วนของการตั้งชื่อไฟล์ ในส่วนนี้เราสามารถพิมพ์ชื่อไฟล์ได้ที่ดีไซน์ที่ไม่มีชื่อได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเมนูด้านซ้ายกันนะครับ เริ่มจากเมนูเทมเพลตและสไตล์นะครับสำหรับเมนูเทมเพลต Canva จะเตรียมเทมเพลตต่างๆ ไว้ให้ผู้ใช้เลือกใช้ตามความต้องการได้ ส่วนเมนูสไตล์นั้นจะเป็นการกำหนดโทนสีให้กับเทมเพลตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแท็บด้านซ้ายมือจะประกอบไปด้วยแท็บองค์ประกอบ อัปโหลด Text Project ซึ่งผมจะอธิบายเฉพาะแท็บที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบอินโฟกราฟิกเท่านั้นนะครับ โดยเริ่มจากแท็บองค์ประกอบ ในส่วนแรกแท็บองค์ประกอบ จะเป็นการนำเอารูปภาพหรือวิดีโอ ตาราง ชาร์ต กราฟิกต่างๆ มาใช้นะครับ ต่อมาจะเป็นแท็บอัปโหลด ซึ่งในแท็บนี้สามารถอัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการใช้งานลงมาใน Canva ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Text หรือตัวหนังสือ เราสามารถเลือกรูปแบบของข้อความได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกข้อความขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเพิ่มหัวเรื่องนะครับ และเลือกฟอนต์ที่เป็นเอฟเฟกต์สวยๆ มาตัวอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเลือกแล้วข้อความที่เราคลิกจะแสดงในส่วนของชิ้นงานเรานะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของเครื่องมือนะครับ ในส่วนของเครื่องมือแรกจะเป็นการเลือกชนิดรูปแบบของฟอนต์ที่เราต้องการใช้ในงาน ก็จะมีให้เราสามารถเลือกได้หลากหลายเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการปรับขนาดของฟอนต์ สามารถกดบวกหรือลบ เพื่อเพิ่มขนาดของตัวหนังสือได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการปรับสีของตัวหนังสือ ก็จะมีสีให้เราเลือกได้หลากหลายนะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการสีที่มีอยู่นั้น เราสามารถคลิกที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อเลือกสีเองได้นะครับ หรือนำรหัสสีที่มีอยู่มาใส่ได้เลย ต่อมาจะเป็นเครื่องมือทำให้ตัวหนังสือหนาขึ้นนะครับ ถัดมาจะเป็นเครื่องมือที่คลิกแล้วจะทำให้ตัวหนังสือเอียง ในส่วนของเครื่องมือนี้จะเป็นการขีดเส้นใต้ตัวหนังสือที่เราเลือกนะครับ ในเครื่องมือถัดมานี้จะเป็นการเปลี่ยนพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือพิมพ์ใหญ่กลับมายังพิมพ์เล็กนะครับ ต่อมาจะเป็นการจัดแนวตัวหนังสือ ต่อมาจะเป็นการสร้างรายการ เมื่อคลิกแล้วจะเป็นการเพิ่มจุดหรือลำดับให้กับตัวหนังสือนะครับ และเครื่องมือสุดท้ายนี้จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแท็บโปรเจกต์ คือนำไฟล์ชิ้นงานหรือรูปต่างๆ ที่เราอัปโหลดไปนั้น สามารถนำมาใช้กับชิ้นงานของเราได้นั่นเองครับ ต่อไปผมจะอธิบายในส่วนของเครื่องมือนะครับ ก็จะมีเครื่องมือล็อกหน้า เป็นรูปแม่กุญแจ เมื่อคลิกแล้วจะทำการล็อกไว้ไม่สามารถแก้ไขได้หรือขยับได้นั่นเอง เครื่องมือทำซ้ำหน้า เมื่อคลิกแล้วจะเป็นการเพิ่มหน้าที่เราทำไว้อยู่แล้ว ให้เพิ่มมาอีกอันโดยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เครื่องมือเพิ่มหน้า เมื่อคลิกแล้วจะเป็นการสร้างหน้าเปล่าเพิ่มมาหนึ่งหน้า เครื่องมือเพิ่มคอมเมนต์ เมื่อเราคลิกแล้วจะเป็นการพิมพ์เพื่อตรวจหรือให้คำแนะนำ เป็นการพิมพ์โดยไม่ต้องเข้าไปแก้ไขในตัวชิ้นงาน ตัวอย่างเช่น ครูตรวจงานให้นักเรียน และนี่ก็คือทั้งหมดของการเลือกใช้ไฟล์งานและอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆของ Canva เพื่อนำไปใช้งานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ